ส,สบายดีพ่อแม่พี่น้องมองไปก็สูบสุขคนเนาะมาพอกับบ่าวเกียแล้วเนาะ <c oughs> เห็นยังบ่าี่น้องบรรยากาศขึ้นขำเลยฝ่าฝนจริธาไม่หยอกเล่ยอยู่พี่น้องเงียบๆไม่อลไรมันนี่ละแต่ว่าเป็นไดแก็แล้วแต่เนาะกูเลยว่าป้าตาฝนอีกบ่อะไละ่ะมันก็สองสองวันแหละเนาะจากแต่หอบบาดกูมัน ตากว่าค่อยๆว่าว,ว่าเสีแดดว่าสีแดดมือนี่กับบดแดดเงาเกลก่ะเพือกนี่กัปอกแป๊กมานําแต่กต็บรรเทาขาดว่าสิเปียกเนาก็เม้าผู้ด er ีเห็ดให้เขาเขามันมันอับย้ำเน่าจังสิกินเขาบดเสียบเนาะเดี๋ยวยังกระยาสิไปตากระยร้านเนาะถ้าบผู้ใดที่เขามากอาจจะดูฝากก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามในเพจของเดาเเพื่อเป็นกำลังใจเหดคลิปต่อไปเนาะ สบ,บายดีพี่น้องทั้งฝัง่งไทยหรือว่าจะเป็นฝั่งส่วนต่างประเทศเนี่ยนะ้องเนี่ยปุ่งลังลังมัดฐานะนี่แหละกระญาสเาิเอาเอามันแหลวไปก่อนเนาะตพรมันอยู่ในโกกมันกร,กระยามันดอมันคอยมีพ้นกระทบนอะไรสำคัญท้อตัดแหละกล้องไว้นี่ มันอบเอาาลไรอย่ามันออกนอนเนาะเอเก็บกูไปนันมนก็บวแหงไปได้ดอกพอดีมังมังจะหน่อยแหงประยักคักไปได้ชาวนายุกใหม่พี่น้องเอ้เสียดเย้เกี่ยวเขายัางตากฝนเนาะยุกใหม่พวกท่านสมัยพวก ปกติมีแต่รับหน้าตากฝนเนาะอันนี้หอนเกี่ยวเขาแม่ปุ่งก็ถือว่าแข็งแห้งเนาะสูงอยากสูงงานไดลอยู่ส่วนน้ำเป็นไ,ไงเนาะเป็นมัทตะคนบน่ไล่กันเนาะท่านเนท่านฝ่าท่านฝนเก็บไปทะเลกันหน่อย บวาเลยสบายอมือนี้สิออกนอนาะออกนอตอนนี้รอระยะยึดมวหญ่เอานะฝนสั้นหนึ่งเนาะก็เลยมันแหงไวสบายบัดิตากนี่เดืดสาวตากไปเนาะ ก็คีลายยังมาเติมกับพุนหั่มเนาะอำลำจำบีขมนูเลยนาหวัวหอกก็ไร thải nữa. Giờ mình nó mới สำเร็จไปแล้วเนาะให้นึงให้น้อยตัวนี้ลงให้ไงบันสองให้ไปเป็ดลุยๆสวยกับฝนโปรยปลายเนาะฝนมีเมียบเงยบฟ้าทันฝ่าทันฝนเนาะค่อยๆเขยิบฝอมาเข้าตาฝน ข่อเจาขอเจาขเจาขากางย่าอยู่เจ้อันบวกงามบอกเป็นปันไงกำลังลงมือเนาะขาดว่าประมาณอยู่สามสิบนาทีหมัดหลงกับยังห้ดูให้หนึง่งดีอยู่ชองรถนะสี่ียแล้ว À, ngon ngon mấy ngay ngon, hử hử cái <laughs> gì, khạc bỏ, hử, phát tóc hầm, léi trái phải nè, khuôn hầm, du thể thể, mồ heng như thế à, ngon hàng, nhang hay đeo thì thắc, เตรียมควยเล็กทายอยู่ไปสืบตอมันเมืองทองา้าลคืบเลยอยู่มีแตม่มีเห็นทอง้าแจม่มแจงเลยอย่างหงอ,อก,กบผพุทีบเลยบันหอ,อนแล้วดูการอะไรไปเนาะลายกาพะขคร่ยงอยีก สำเร็จแล้วพี่น้องสำหรับการมัดเนาะยังติดคนมัดนี่ start กางคว้ยเล็กก่อน

มีหนามนกมยน่อนในกลางหนากเลยใชแต่ว่าตีนหอกครับยังมีน้ำนีต้นนเล้นดูใหม่กว่าู้เ็ต้อทขัดไป เราเพื่องเพื่องไรเลยเาไมีหมากดินเราตันเนนนลนจัาเพื่องไม่ทุบเงาหวยนะ าเาราเกษตกรเท่ากับป้านี้่นะเพื่อนบอกว่าเจอรังสุขานาสูดแดดเนาะสูหอดฝนฝนกระเด้สู่วงเต็มรถไว้ขนานดะเนาะมีแต่เครื่อง <c oughs> จักรลายกรบจักรลายว่าคือ อาจารซุ้นท่อนันวานแล้วนี่เนาะนเบิร์ผาบมุงสูงเนาะบัวลอ,อยบัวลายย่างเพราะแต่เพราะแต่มุ่นมัดฝ้นก็นมาหยอกซับก็าไมด้สาน้ำฝนแดดมึงเมี่มยงเลย,ย,ย,ยพี่น้องมือตัดเขา ลังใบบายมากบาะว่าฝนตกอามาแล้วกะ็เลยเปิดมัดปลาสองหมื่อมือที่สามมาสี่เด็ดเปนยังตกมาอีกขึ้นเาก็เลยตาสินใจว่ามัดเลยใช่ปะกรเทืนเลยแค่กระเหลีวแต่บะตามโขกตามมันก็ตายูล้านหมดนล นี่เป็นหมากในจะหน่อยเนาะใไปกูให้บางยานี่ยให้างยานีมือได้เป็นหมากะดิแห่งยานนี่จะเฟื่องสำหรับเฟื่องไปปลูกเห็ดรถนี่จะนี่จะเป็นท้มเงากล้วายน้องผีน้องเงีพอได้กินหมาบ้างท้มเงากล้วยคือว่างามในจะหน่อย พอปนไปกับพอดีเป็ดไก่ไปง่อยไปขีะนะ่ซะเนาะพอดีงามเป็ดปนเลยมันก็ผสมปนใหเพราะได้ลงไปใหญ่แถวหน้าอยู่ชื้าสี่ใดอยู่สองรถคนเฟื่อง บาเรียว่าเขาหรอกงดงาม ไม่ใหญ่ยังนำกับข้าจ้าอยู่เป็นเ่ยาข้าจ้าเนาะภาคส่วนนะ้เจ็าข้าจ้ากับไห้ข่าวเจาวเ้จา,วจาวสอง,หไ,องไห้ไปเรือทางต่อสามสี่เหลี่ยเนาะแต่ลรคันแต่ละตอน ตามเสด็จเป็นมิดออกมาใสาก่กระติปโมมันโค้งง่ายพี่เนาะอันบล็อกเฮดนี่เฮดบอดดอยใส่โยสองรถเนาะเพื่องเพื่อโมอมันเขา่าเนาะซ่าเขาจะแทรกบรถเดียวแหละ สขื่อนยุเลยนะททเานเยา,าะมนะองวิาที่ว่าสีแดดเลยฟ้าก้านห้องอะไรนะดั้ไปเพียงเลยมาเอาเตี้ยมุ่งคนไปปลาชีทีลงไปเอาใหม่อีกรถหนึ่ง

ตอนนี้แม่น้ำแล้วก็เลยห่อปันไปสุดก่อนเป็นขาวดอเนาะสะัวห่อกับพี่ไปนำ่แล้วเ,ลเดี๋ยกขอเ,เรียน้ำแต่คือกัวแป้งมันผิดหอกไอตก็ได้ปลูกพับปลูมีปลูกไปอยู่หน้า มาเล็กมารัดก็ไ้มหาเล็กนี่แล้วเผาเทียงก็งได้เฮานี่คนมาเนาะ มือวีนนี่พปตายอยากนอนดีพีเนอะนอนมวนดีเลยงงเอาเนี่ยเนาะหมดหานเลยเนาะมีสะปลาะล่นให้ม,มันมังก่อนจะชิก,กล้องมันดีๆ lêi lêi lời ôi oh, tài t่า lêi <laughs> บงบลายพี่น้อยเขาบัวงามไลยแต่เครื่องเต็มกระลางเครื่องบบประมาณเติมพอไหนใส่กุ้งข่ยนอกเฟื่องเลยเดือดจากหม้อข่วยกินเอาไปเห็ดคุนกุ้งขยปะ ขึก่อนตอนนี้มันขึ่นเอาก่อนคือดึงเงาโดนบดใช่ไหมก้อนอาอนโดนบดแล้วมึงอยจะขึ่นก่อนล่าวเลยมาถึงข้าวอ้อยลายยันน้าดูมึ้นก้อนดีขึ้นตัวใสเสียงใส ใส่ลงมาอย่นี้อยู่ทางุตทังเงาวันสิ่ค่เพนี้นะที่ชอบที่เด็ดอกนท่าเิ็ก 这样的。Yeah, ไปไปลงไปเอาอีกรถท้องนะ้อมัดังคือดังเดีียวเหลี่ยมมันพมกันกัานเอาไปป่วนเนาะ กำมาได้เด็กยวนี่เนาะพีจาก็ลงมาหนำน่เนาะมาซอยซอยพาพอดเขาเงินซอยคนแก่หนิยังมีหนามนี่เนาะ ลองนึงลองนึงครับชนนึงโมเต็มรถด,ดอดาากกออีตามานาั่งให้กำลังใจเนาะเบลีโลงน้ำด้วยพี่น้องเซตหนึ่งเป็นบูมาร์กน้ำจ๊ะกำเร็จละบันโมเต็มรถครับ ขาดเมืออ่อวันนี้นาเมื่อนจังวากันไมหมหัวหันตัดบาดออกแต่มันห่อมีมันสีหยากจะหาหนังนกระสีออกนอกเพราะางี้ะหไปสองวันเกือบเป็นวันที่สามเหมืนอน,นกันเลยอกมื่อวันขาดค่นี้ว่าคือสีเบนะเดิดเนาะคือสีแดดมาหายท่านอยู่ทำโแดดนี้ากขึ้นนักเต่ได้คือเนาะเกษกิตรกรอนท่าน ลำหรับคุณไดที่พระท่านด้สำเร็จได้สำเร็จไปกับยิ้มไปมีแห้งไปนักวิ่งไปกับโบคอยได้เขาวลายกับพี่เสียลงนอกจากผู้ใด้เขาดำเดี๋ยวว่าปีตัวเพื่องกับโบตายนะมันซุ่มดีเนาะมาหอดจอดเชิงเลยนาะรถสุดท้าย เราเทสดีเป็นได้เขาไล่ไปนี่กินบวกเปิดคนนะ่ะสัมจิคายมันใบเก็บชิบปลายคนนะเฮานี่ไรเพรพอหกชิบนี่มีแต่เฟือ,องไล,ลยแตาา่เขาโบงงามเก็บเก็บขู่เขาหน้าปีกับไก่แล้วเนาะไอ้อสมเร็จละสำหรับมัอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นนะเพื่อนเนาะ ขอขอบใจนะครับสมจสรจบแล้วพบกันคลิปต่อไปพี่น้อเนายบาย